บ้านนาซีนีมา พบกับการแสดง สองเพียงหนึ่งคืน ในเรื่อง เดี๋ยวก็บอกทีหลังนะครับเรื่อง พบกับฉากที่หนึ่ง ขุนแผนแสนสถานรูปหล่อแห่งบ้านนา เตรงเตรง พ่อขุนแผนรูปหล่อแห่งเมืองอยุธยา
อันตัวเรามีนามว่า ขุนแผนแสนสถาน วันนี้วันดีฝนไม่ตกแดดไม่ออกลมกำลังโชยมาเบาๆ เรานัดนางวันทองไว้ที่กระท่อมปลายนา เราจะไปหานางวันทองดีกว่า นึกในใจออกเดินทาง ออกเดินทางอย่าช้าใจ มุ่งหน้าไปเอ๋ยกระท่อมปลายนา
เตรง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 ตอนนี้พ่อขุนแผนเดินทางไปหาแม่นางวันทองฉากต่อไปพบกับ ครอบครัวของนางวันทองขอเสียงตบมือหน่อย
ว้า โอ้ย เพื่อนมาช่วยเลยเนาะ เพื่อนมาช่วยถือเรื่องอะไรไปลำหมากระยางด้วยกัน
ตากับยายเนาะ
ไม่ใช่เขาเพื่อนกัน
เอาแล้วแกไปนั่งอะไรอยู่ข้างล่างแล้ว
เอานั่งได้ไหม
นั่งได้เอานั่งดูถ้าข้าจะนั่งให้ดูเด้อเอา
เอางั้นไม่นั่ง
เออ ข้าลืมไปว่าข้าเป็นคนจิตใจดีข้าว่าข้าเสียสละยืนแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวแกนั่งก่อนนั่ง
ข้านั่งได้ไหม
นั่งได้ลองนั่งดู
ลองนั่งทำท่าเนาะ
อันนี้เองเป็นเพื่อนกัน
เซียวกันเป็นเซียวกัน
เป็นเชียว เดี๋ยวก่อนเด้อโอ้ย ฉันจะเอาอะไรไว้
เจ้าก็อะไรเจ้าก็อย่าลุกตัวข่อยก็เสียวหลังแม่
เอานั่ง แกรู้ไหม
ว่า
เดี่ยวมา
ทำไมถึงเปรี้ยวล่ะ
เขาจะให้เลิกมา
เอา มันจีได้ไหมของอย่างนี้นะมันจะเลิกได้ยังไงล่ะมันต้องใช้อะไรละบ้าง
เดี๋ยว เขาให้เลิกมาเองก็เลยเตรียมมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอา
อันนี้รู้ไหมอะไรเนี่ย เดี๋ยวเคี่ยวหมากเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เองผสมก่อนเด้อผสมก่อน สงสัยอยากรู้เด้อข้างล่างอยากรู้เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว ชิมก่อนแก
มันชิมได้ไหม
กินได้กินได้
ชิมได้เนาะเออมันรสชาติยังไงค่ะก็ไม่เคยกินค่ะเออ
กิน แป๊บนึงเด้อแอบแล้วแอบแล้ว ฉากนี้แบบว่านานๆได้แสดงก็เลยเอานานๆหน่อย อีกแป๊บนึง เอ็งก่อนเนาะเอ็งก่อนเนาะเอาไหม
เอาตะเกียบตัว
เอาจากเก็บก่อนเด้อขออนุญาตนะป๊า ลองไหม อันนี้ก็มีนี่อันนี้ก็มีนี่
กับแกมเหรอ
กับเกม
อ๋อกับแกมกินกับน้ำอะไรนะโทษที เอ้ยน้ำปลาหน้าค่ะต่อโอเค
เอาเด้อเอาเด้อแอบแอบแอบ อันนี้งามไหมงามไหม งามเนาะ อันนี้ขี้เลเนาะแต่ว่าน่ารัก เดี๋ยวเด้อขอเวลาก่อน
อันนี้แกหาอะไรเนี่ย ของหลายเป็นวะ
ทีนี้เดี๋ยวก่อนเด้อขอแอบแต่งตัวนิดนึงเดี๋ยวจะไปงานคือหมู เดี๋ยวไม่ต้องเรียกมันดอกเอามันท้องนั่นน่ะให้มันอยู่ในนั่นแหละขอทางก่อนเด้อ
อันนี้เขาเรียกอะไรที่แกท้าเนี่ย
ที่เป็ดไหมล่ะ
เอาลองทำท่า
นี่แต่ก่อนนี่ใช้น้ำหมากทา แต่เดี๋ยวนี้เขาให้เลิกหมากเลยต้องซื้อรุ่นสติ๊ก
เรียกอะไรนะอีกทีหนึ่ง
รุ่นสติ๊ก
หลุดติ๊กเดี๋ยวโอเคโอเค
โอ้ย อ่ะวันน้องเอ้ยอยู่ไหนล่ะลูกออกมาเถอะ
วัน
ฉากต่อไปพบกับนางวันทองสองใจ คนงามของบ้านนา
วันทองมาแล้วจ้า
วันนี้วันทองหรือใคร
ตัวข้าชื่อนางวันทองสองใจ สวยไหมคะ ใสไหมคะ ใสไปไหนเอ่ย
ใส่หัวไปทิ้ง
หมาก็หอนบ้านข้ามันวังเวงช่างเหลือเกิน ตอนนี้รู้สึกเหงา อยากยังคิดถึงพี่แผน พี่แผนอยู่ที่ไหนคะ พี่แผนจ้า
เอ้าใครมาเนาะ
ฉากนี้พบกับพ่อขุนแผนจะมาสู่ขอนางวันทอง
ลูก
มีใครอยู่ไหมครับ
ได้ยินไหม เอออยู่ในห้องนั่นแหละแม่ก็อยู่ในห้องตา
ไม่มีกลับไง กลับแล้วเด้อ เห็นมีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่อยู่แต่หมาเอ้า เดี๋ยวแม่ไปเปิดประตูก่อนเด้อไปเพื่อน อุ้ยลูกนี่งามเกินเอาเปิดประตู
ไม่เจอใครเลย ใครอีกทีนึงอีกทีเปิดแล้วเจอไหม ไม่
ไม่เจอ
เจอแต่ดอกไม้อะว่ะ เปิดอีกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย ไป เจอ เอามาทำไมเนี่ยลูก
วันนี้แม่วันนี้พ่อ
เพี้ยนแม่
เพื่อนแม่
เขาเพิ่งเปลี่ยนบทเมื่อเช้านี้
โอ้
เพี้ยนแม่
เพื่อนแม่
เออมาอะไรลูก
ผมมาหาลูกสาวแม่เลยครับ
ลูกสาวแม่ ชื่ออะไรล่ะคะ
นางวันทองครับ
โอ้ เมื่อกี้ได้ยินว่ามาหาแม่นางวันทองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแม่นางวันทองนี่แหละฉันนี่แหละแม่นางวันทอง
จริงบ่นี่
จริง
อุ้ย
นี่เอาดอกไม้มาฝากฉันเนี่ย
ครับ
ดีใจ
ครับ
เฮ้ย
ผิดคน
ผิดคน
ครับ
มาหาใครตกลงมาหาใคร
มาหาลูกสาว
อ๋อ เอ้ยพิมพ์เอ้ยทำไมอยู่ลูก พิมพ์มา
เจ็บขี่จ้ะแม่
เดี๋ยวก่อนเด้อให้ลูกเข้าห้องน้ำค่ะเรียบร้อย โอ้ยลูกฉันแก่เอ้ยขายหน้า8 บ้าน 10 บ้านเลย เออ เอาออกมาออกมาเจอกันซะ
พี่แผนจ้า
แม่
กลาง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 
พี่แผนจะพาหนูไปไหนคะวันนี้อะค่ะ
เดี๋ยวพาไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นวันนี้พี่เอาดอกไม้มาฝาก
ดอกไม้สวยจังเลยค่ะพี่แผน
ไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกัน มอเตอร์ไซค์ยังไม่มา ตะลิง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  ไป
ฉากต่อไปพบกับพ่อขุนช้างผู้ชายที่มีใจเดียวรักเดียว ที่หลงรักแม่วันทอง กับนางสนมทั้งสองของเขา นาง เรียบร้อยแล้ว อันตัวข้ามีนามว่าพ่อขุนช้าง หลงรักนางวันทองสองใจมาตั้งนาน บัดนี้ได้ข่าวว่าแม่นางวันทองของข้านั้นได้ไปแต่งงานกับพ่อขุนแผนแล้ว โอ้แม่นางไม่ใช่ ทาเป้ทาเป้
เก้าอี้จะหักไหม
ต้องเปลี่ยนนางสนมแล้วแหละนางสนมสองคนนี้ดูแลไม่ดีเลย ครับโอ้ยคุณท่าขับ อ้าว แม่นาง มะพร้าวแก้ว นางสนมคนแรกชื่อว่านางมะพร้าวแก้ว คนที่สองชื่อว่านางทองหยอดสองคนนี้เป็นนางสนมของข้า เจ้าคิดว่าข้าจะไปหานางวันทองอย่างไรดีโอ้ย ข้าพเจ้าก็ขาวไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปตามนางวันทองที่บ้านเอ้า ข้านึกได้แล้ว เราจะต้องไปหานางวันทอง นวดดีๆดิแม่ โอ้ย นวดไหนนวดหน่อยมันจี้เดียวกันกะทีเลยแม่ เดี๋ยวเราจะไปหานางวันทอง ซึ่งเป็นผู้หญิงคนรักของข้าแต่ได้ข่าวว่าขุนแผนนั้นได้มาสู่ขอเจ้าไปแล้ว ไปหานางวันทองกัน ตามมาแม่ ในขณะที่ ขุนแผนอยู่กับนางวันทอง ณขณะนั้นขุนช้าง
เล่น
ที่แต่งเรื่องขึ้นมา
จูจีกันอยู่
เจ้าขุนแผน
เดี๋ยวประตูยังไม่เปิดเลย
ยังไม่เคาะประตูเลย
โอ้ย เอามา
นางสนมแกไปไหนหมดเนี่ย
นางสนมนั่ง พักอยู่
อะไรเนี่ยบ้านนี้นี่นิสัยไม่ดีให้แม่ไปเปิดประตูให้ ลูกนี่เนาะไป
สวัสดีจ้าวันทองอยู่ไหมจ้า
เพื่อนไป
แม่พวกหนูกำลัง
วันทองอยู่ไหมจ้า เปิดตัว
ตาม
แม่วันทองอยู่ไหมจ้าฉันมาหาแม่วันทองจ้า เจ้าใหญ่ เจ้ามาอยู่กับนางวันทองข้าได้ยังไง โอ้ยอย่าลืม
ข้ารักนางวันทองของข้าเจ้ามาแย่งข้าไม่ได้
มีจดหมายจากพระราชาให้เจ้าออกไปออกรบที่เมืองเชียงใหม่ อย่านึกนานเลย
ข้ามาช่วยเจ้าดอกไอ้ช้าง
นี่จดหมายจากพระราชาเราไปดู
อ้าว เบิ่งเดิง ถูกกระเทียนจดหมายตรงไหน
เจ้าเชื่อข้าหรือยังมีจดหมายจากพระราชาให้เจ้าไปออกรบที่เมืองเชียงใหม่
ใครเชื่อแล้ว
แม่นางวันทอง เดี๋ยวใจก่อน ไปกลับ
พี่แพน
จ้า
พี่แพนจะไปจริงๆเหรอคะ
จ้า พี่จะไปรบอยู่เมืองจันทร์ เดี๋ยวให้นางวันทองไปที่ก่อนเถอะไป ไม่
พี่แผนจะกลับมาหาน้องไหมคะ
กลับมา
เราจะมาพบกันอีกนะ
ใช่
พี่แผน
ใช่
พี่แผน
ตอนนี้ขุนแผนได้รับราชโองการให้ไปรบที่เมืองเชียงใหม่
โชคดีนะลูก โชคดีนะลูกนะ โอ้ยแกนั่น ดู
ผ่านไปเป็นเวลา3 ปีขุนแผนก็ยังไม่กลับมา ขุนช้างจึงกรุข่าวว่าขุนแผนนั้นได้ตายไปแล้ว
เอ้ย เป็นไงเรื่องลูกเอ้ยขี่ยุบยัง
ยังไม่หายขี่เลยแม่
เอ้ยแก
ท้องเสีย
เป็นเอามากเนาะ
แม่วันทอง
มีแขกมาแล้วไปดูหน่อย
แขกมาอีกแล้ว
แม่วันทอง
ใครเนาะ
เสียงใครมาเรียกอะแม่
ตกลงเนี่ยฉันเป็น
คุ้นนะ
เสียงเหมือนช้าง
เพื่อนบ้านหรือว่าฉันเป็นคนรับใช้บ้าน
ไป เพื่อนไปดูให้หน่อยนะคะ
แม่วันทอง คุณแม่
ว่าไงลูก
ขุนช้างได้ข่าวว่าขุนแผนไปรบแล้วได้ตายไปแล้ว
โกหก
จริงๆ
จริงนี่
จริงๆข้าได้รับข่าวมาว่าขุนแผนได้ตายไปแล้ววันนี้ ข้าจะมาสู่ขอแม่นางวันทองจากแม่
แสดงว่าจริงนะนี่ดู ไม่คุณช้างร้องไห้
จริงๆแม่เงินทองผมมีมากม
เอามาเถอะ
กำลังให้ครับถอดตำแหน่ง
ไปไหมลูก
ไม่เอา มันรูปร่างอัปลักษณ์เพียงนี้
แม่ เดี๋ยว
หนูไม่อยากไป
โอ้ไม่เพื่อนเลยเพื่อนถือไว้ให้เราหน่อย
แม่ ให้นางวันทองมาอยู่กับผมเถอะนางวันทองอ่ะผัวก็ตายแล้วถ้าแก่ไปกว่านี้จะมีใครเอาเลยพี่แม่
สัญญาก่อน
สัญญาว่าข้าจะรักนางวันทองคนเดียวเลย
สัญญานะ
สัญญาแล้วครับ โอ้ได้ยัง
อันนี้เดี๋ยว
ไม่ได้
อันนี้แม่ไม่ได้ เห็นแก่อะไรหรอกเด้อเพราะว่าแม่เห็นแก่ลูกเนี่ยถ้าเกิดว่า ผัวตายเนาะก็จะเป็นไม้ ก็ไม่มีคนเลี้ยงดู ไปอยู่ซะลูกไปซะ
แม่หนูไม่อยากไป
ไปซะลูกไปซะ
ไม่แม่
ไปซะ เอาโอ้ยไปซะไป ไป
แม่นางวันทองมาอยู่กับข้าเถอะ เรียบร้อย เวลาผ่านไปแม่นางวันทองก็ได้อยู่กินกับขุนช้าง เป็นเวลา2 ปีนางได้ ตั้งครรภ์เกิดขึ้นมา1 คน โอ้แม่นางวันทองตอนนี้เจ้าก็ได้ท้องป่องแล้ว เห็นไหมล่ะขุนช้างมีฤทธิ์ขนาดไหน มานั่งก่อนแม่โอ้ย ตอนนี้แม่นางวันทองก็ได้เป็นเมียของขุนช้างเรียบร้อยแล้ว
พี่ช้าง พี่ช้างเหนื่อยไหม
พี่ช้างมีท้องไหม ช้างไม่เหนื่อยหรอก พี่ช้างไม่เหนื่อยหรอกจ้าพี่ช้างจะดูแลนางวันทองให้ดีที่สุดเลย
ดูลูกของเราเหรอ
ลูกของเราหรือว่าลูกมะพร้าวลูก เอาใครมานางวันทองใครมา
แม่
แม่มาเปิดประตูไปหน่อยแม่
แม่จ๋าเปิดประตูให้หน่อยจ้า
นิสัยไม่ดีใจแม่ เอาแม่ปากเต็มไปดูนี่
วัน
ว้า
เฮ้ย
นายบอกว่าตายแล้ว
ไอ้ช้าง
จอมาได้ไงไอ้ขุนแผน
แต่ยังไม่ตาย
เดี๋ยว
ข้าจะเอานะ
แม่ ขุนแผนน่ะไปมีเมียใหม่อยู่เชียงใหม่แล้วจะมาเอานางวันทองไม่ได้
โอ้
อันนี้เป็นเมียของข้า
ไก่บอกเจ้าว่าเรื่องข้าตาย
เดี๋ยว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 โอ้ยแม่งงไหนบอกว่าตายแล้ว
ยังไม่ตายแม่ตายแค่บาดเจ็บ
นี่
ครับ
โอ้ โอ้ยเอาไงดีเอาไงดี
จะเอาไหมอันนี้วันทองเป็นเมียของข้า
ข้าจะเอาวันทองเป็นเมียของข้าคืน
แล้ววันทอง แกจะเลือกใคร
ตกลงกันเอาเองนะแม่ไปพักผ่อนก่อนเด้อ
แม่ออกไปก่อน
เรื่องนี้แม่ไม่ยุ่ง
งั้นเองออกมาเลย
มา
มา เอ้าคุณแผน แกเอานางวันทองไปเถอะ
แกเอาไปเถอะ อ่ะ
ฉันว่าแกเอาไปเถอะ
จะเอาก็ได้มา
ตัดสินใจเอานะลูก ไม่เอามา
โอ้
เอาถ้าไม่เอาแล้วเอาไป เอาไป
โอ้ยเหม็นก็เหม็น
โอ้ยเหม็นเลยเอา
พี่จากแต่คนมันเหม็น
เอาไป
โอ้
ไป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  ไปแล้วหนี
สุดท้ายแม่นางวันทองก็ขี้แตกตาย ไม่มีใครเอานางวันทองขอเสียงตบมือให้การแสดงหน่อยครับจบเลย
เชิญนักแสดงขึ้นหน้าเวทีนะครับ
นะครับ อันนี้จบแล้วเนาะ ขอเสียงตบมือให้กับนักแสดงครับ